ฮัลโหล
พ่อรีสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
พอได้ยินเสียงหนูว่าบ่
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ค่ะได้ยินอยู่
อ้าวได้ยินแล้วครับได้ยินแล้ว
เมื่อกี้ หนูว่าพ่อกินข้าวหนูก็เลยไปลงคลิปอยู่ข้างในโทรศัพท์เครื่องนี้อยู่ข้างนอกบ่ได้ยินเสียง <laughs> โทรมาสี่สายเลยฟ้าวโทรกลับ
ครับครับ ฮานอยครับฮานอย
ค่ะฮานอยหมู่ว่านนี้บ่เข้านะคะ
ครับครับ
ตามต่อวันนี้เข้ามา3งวดซ้อนแล้วก็เว้นมื้อนึงคิดว่ามื้อนี้น่าจะเข้ากันบ่ค่ะ
ครับครับ
โทรไปพ่อบอกว่ากินข้าวอยู่หนูว่าโอ้ยข้าวคักเลข
กำลังคุยกับจำท่านนี่ว่าจากนาแดงอีกทีครับ
อ๋อ <laughs> ว่าท่านว่าหันบ่ค่ะ
ครับมันอยู่นี่ไปมองให้นาแดงอีกอยู่นี่
เออ <laughs> มื้อนี้มีฮานอยกับลาวแม่นบ่ค่ะพ่อ
ครับครับ
นนทิยาพร้อมแล้วค่ะฮานอยก่อนก็ได้
ฮานอย853ครับ
853
830ครับ
830
ครับคือกับเสือครับ
ตัดออกมามันก็จะเป็น
85 53 8
8 8 5
0
5 3 8 8 3
ครับ
แล้วก็30มันบ่ค่ะ
แมนครับแมนครับ เล่าครับเล่าวันนี้
นี่ฮานอย อันนี้ลาว ค่ะ
853 876
ตัวเดียว853 876
ครับครับ ตัดได้85 53 87 76ครับ
85 53 87แล้วก็76
ครับครับ
อันนี้ลาว อันนี้ลาว อันนี้ฮานอย วันที่11เนาะค่ะ
วันที่11ครับพุธที่11
อ้าว สรุป แนวทางของพ่อลีงวดวันที่11 ธันวาคม 2567แถวบนนี้จะเป็นฮานอยฮานอยธรรมดาฮานอยพิเศษฮานอย VIP มี853แล้วก็830จับคู่ให้มีเลข4คู่กับ85 53 83 กับ 30 สำหรับเลขลาว ลาวพัฒนาวันที่ 11 เดือนธันวาคม 2567 853 แล้วก็ 876 จับคู่ให้ 85 87 53 แล้วก็ 76 ตรงกันบ่ค่ะพ่อ
ครับ ตรงครับ
ค่ะ ขอบคุณพ่อหลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะ วันนี้ขอให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อลีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อลีนะคะ แนวทางของพ่อลีเพิ่นก็ปล่อยทั้งไทยทั้งลาวทั้งฮานอยนะคะ บางท่านบางคนเพิ่นก็ชอบให้นนทิยาตามให้ มื้อนี้บ่ได้ไปหาพ่อลีนะคะ จะไปเว้นมื้อนะคะ ไปทุกมื้อก็บ่ไหวนะคะ ก็เกรงใจเพิ่นก็อยู่ไกลจักหน่อยนะคะ นนทิยาก็โทรสัมภาษณ์ตามให้คือเก่านะคะ ก็เป็นคลิปนี้จะเป็นฮานอยกับลาวนะคะ ลาวพัฒนางวดวันที่ 11 เดือนธันวานะคะ แล้วก็เป็นฮานอยธรรมดา ฮานอยพิเศษ ฮานอย VIP นะคะ สามนอย แต่ว่าลาวเนี่ยอาจจะเป็นลาวพัฒนาหรือลาวไดสตาร์นะคะ นนทิยาก็บ่ได้ซื้อหรอกค่ะ แต่ว่าก็เป็นสะพานบุญให้ตามให้ FC คือเก่านะคะ นนทิยา ตัวนนทิยาเองบ่ได้ลงทุนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ดวงอาจจะบ่มีนะคะ ก็หยุดไปก่อนนะคะ สำหรับในคลิปนี้จะเป็นแนวทางฮานอยกับลาว เอาฮานอยก่อนนะคะ ฮานอยงวดวันที่ 11 อ่ะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องนะคะ พ่อลีให้เลขสามตัวมี 853 แล้วก็ 830 นะคะ จับคู่ให้ 85 53 83 กับ 30 นะคะ เป็นฮานอย วันที่ 11 เดือนธันวาคม 2567 นะคะ เทิบมานี่ก็จะเป็นเลขลาวนะคะ ลาวพัฒนาหรือลาวไดสตาร์นะคะ เป็น 853 กับ 876 นะคะ จับคู่ให้ก็จะเป็น 85 87 53 กับ 76 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นเลขลาววันที่ 11 เดือนธันวา 2567 นะคะ เฮาก็มาลุ้นนำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของเลขฮานอยกับเลขลาวของพ่อลีนะคะ วันที่ 11 นะคะ